ข่าวลูกทุ่งสนับสนุนโดยน้ำส้มสายน้ำผึ้งสิริชินอร่อยจริงต้องลอง ยาจุดกันยุงห่านฟ้าห่านดินกินหญ้าห่านฟ้ากินยุง ผลิตภัณฑ์ล้างจานไลปอนเลมอนฮีโร่ขจัดราบคาบหมดคราบมัน เครื่องดื่มกระทิงแดงลูกผู้ชายตัวจริง
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการแม่สีครับ
วันนี้แม่สีเหรอ
วันนี้เป็นแม่สีกันมากเลยนะฮะ
ฉูดฉาดมากอ่ะ
ฉูดฉาดมากต้อนรับ
เออ
ช่วงของอีกไม่กี่นาทีนี้จะเป็นเรื่องราวของตัวเลข
หวยออกงี้เหรอ เอ อสดใสเข้าไว้จะได้มีมีโชคมีลาภอะไรอย่างงี้นะ
อะไรอย่างนี้นะอ่า ก็ก่อนหน้านี้นะครับเราก็เจอกันในรายการข่าวลูกทุ่งนะครับวันนี้เราเจอกันในเวลาอันสั้นเล็กน้อยนะครับครึ่งชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับและแน่นอนที่สุดว่าวันนี้ถึงแม้ว่าเราจะเป็นรายการภาคพิเศษแต่ว่ายังมีอะไรพิเศษพิเศษรออยู่เพียบเลยโดยเฉพาะเรื่องของศิลปินรับเชิญของเราวันนี้บอกว่าพิเศษมากๆ
ค่ะ อืม ค่ะ เออนะ ใช่แล้วค่ะเขาบอกว่าในชีวิตของเธอเป็นครั้งแรกในชีวิตด้วย
ครั้งแรกในชีวิต
ครั้งแรกในชีวิตกับการเขียนเพลงลูกทุ่ง
วันนี้เราจะเชิญนักแต่งเพลงมาคุยเรื่องของการแต่งเพลงอะไรอย่างนี้
ไม่ใช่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 เป็นนักร้องนี่แหละค่ะแล้วหลายคนรู้จักเธอดีแต่ว่าเธออยู่ในวงการมาสี่สิบปีแล้วเอาไม่ถึง
ไม่ ไม่เชิญ
ไม่ถึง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 อ่ะ
อันอันนี้อันนี้เดี๋ยวต้องถามเขาดูนะว่าอยู่ถึงหรือเปล่า
อยู่มานานแล้วนะแต่ว่าบทบาทนี้เนี่ยเธอครั้งแรกเลยแล้วเธอก็แต่งเองร้องเองวันนี้จะมาโชว์สดๆให้กับแฟนๆชาวข่าวลูกทุ่งได้ติดตามกันในรายการเป็นที่แรกด้วย
อ๋ออยู่มานานแล้ว อืม อ้าวนะครับอ่ะ
ห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะ
ต้องติดตามนะฮะว่าคือคือใครอะไรบ้างแต่ว่าในช่วงต่อไปในช่วงแรกนี้ไปเฉลยคำถามและก็การแจกเสื้อกันื้ก่อนเลยเช่นเคยนะครับถามว่าเพลงไหล่นี้อย่าให้ใครมากอด
ค่ะ แจกเส อ ค่ะ เออมือนี่อย่าให้ใครมาจับอื
มือนี้อย่าให้ใครมาจับเออ
มนะ
หูนี่อย่าให้ใครมาแคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่อยู่ในเนื้อเพลงไม่มีไม่มีไม่มีมีลายอย่าให้ใครมากอดมืออย่าให้ใครมาจับนะคะแก้มอะไรอย่างเงี้ยเอ
<laughs> ไม่มีเหรอ อ๋อไม่มีเหรอ อ๋อ เอออย่าให้ใครมาหอม
ออะไรอย่างงี้ใช่นะคะเพลงนี้ชื่อว่าอะไรเฉลยก็คือสั่งนางพี่มนต์สิทธิ์คำสร้อยโอ้ยต้องบอกว่าเพลงนี้ดังระเบิดระเบ้อไปทั่วประเทศเลย
อ๋อ อืม เออ
ทำให้หลายคนรู้จักมนต์สิทธิ์คำสร้อยอย่างดี
ใช่ถูกต้องถ้าไม่มีเพลงนี้ป่านนี้มนต์สิทธิ์เนี่ยลาวงการไปแล้ว
ฮะ
อ่
จำได้นะเพลงนี้ดังในตอนนั้นฉันเรียนอยู่มหาวิทยาลัย
โอ้ยอ๋อตอนนั้นก็ตอนนั้นเรียนโอ้ไม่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 ตอนที่เพลงนี้ดังพี่ท็อปเรียนประถมสามจำได้
อย่ามา อย่ามาอย่ามาไหนเขาว่าอย่ามา
เรียนประถมสามเรียนอยู่ประถมสามเลยตอนนี้เออ
เออแล้วอัลบั้มชุดนี้นะเขาบอกว่าเขาไปทำของกันนะคุณ
ฮะ อืม
เขาไปทำพิธีแบบว่า พิธีเออ
ทำไมมูเตลูอะไรเงี้ยเหรอ
ประมาณว่าให้หลวงพ่อ
ไปเสกอะไรอย่างนี้เลยเหรอ
อะไรเงี้ยลงนะอะไรเงี้ยในอัลบั้มดิฉันอยู่ในเหตุการณ์เพราะเอิญอยู่วัดเนี้ยอยู่ใกล้ๆมหาวิทยาลัยที่ฉันศึกษาอยู่
อ๋อ โอ้เหรอ ก็เลยดังเท่านี้เลยนะ
วัดบวกครกน้อยที่จังหวัดเชียงใหม่พี่เปิ้ลพี่เปิ้ล
โอ้ยตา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 ย เอาใส่พานไปอย่างนี้เลยนะ
เจ้าของทัวร์นี่แหละ เอาไปให้หลวงพ่อทำพิธีเจิมงี้
พูดอย่างนี้เดี๋ยวต้องฝากฝากฝากถึงแขกเราในวันนี้นะ
เอาเหรอนึกว่าจะเอาอัลบั้มหนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ไปให้หลวงพ่อเจิม
เออ อันนั้นมันผ่านไปแล้ว อันนั้นไม่ทัน
มันนานมาแล้วเลยเอาไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
อันนั้นไม่ทันอันนั้นไม่ทันแล้ว อันนั้นหลวงพ่อเขาช่วยไม่ได้ละ
อ่ะแสดงความยินดีกับผู้ที่โชคดีของเราด้วยสามท่านนะคะแต่คำถามวันนี้
อ่า เป็นคำถามของศิลปินรับเชิญของเรา
อ่า
ถามว่าคุณจันทร์จวง ดวงจันทร์เนี่ยมีชื่อเล่นว่าอะไรระหว่างหนึ่ง chicken
ไก่
อ๋อเพื่อนเลยแหละจะโกอินเตอร์ไง
อ๋อละละละ
สอง
อ่ะ
โอ่ง
เอาคุณจะไม่พูดภาษาอังกฤษป่ะ
อะไรนะ ฉันฉันไม่รู้จักว่าโอ่งคืออะไรจาจาไง
จ่าจ่าเออนะคะโปรดิวเซอร์เราเก็บภาษาอังกฤษนะ
เออจา chicken and จา
เอ
อ่า
อไก่หรือโอ่งใบหน่อยสิใบหน่อยใบหน่อย
เออ อ่ะใบนะใบนะต้อง อ่าใบใบใบเอาแต่กล้องไม่มา
เป็ดเหรอคะคุณเป็ดเหรอคะเป็ดเหรอคะ
อะไรนะ อะไรไม่ใช่
อ๋อเหรอ มีสอง choice นะไก่หรือโอ่งนะคะ
เออ
ง่ายมากส่งมา สี่ หก แปด เก้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า ยิ่งส่งมากมีโอกาสมากค่ะ
นี้นะครับเราไปเข้าสู่ช่วงเวลาของ ในช่วงเวลาของวินใจหล่อกับเครื่องดื่มกระทิงแดงกันก่อนเลยครับ
สวัสดีค่ะ พวกเรากระทิงทีม พร้อมลุยหาสมาชิกกระทิงแดงวินใจหล่อ เพียงแค่สะสมฝากระทิงแดง พร้อมสัญลักษณ์ วาย ห้าสิบแปด รสชาติใดก็ได้ครบ ยี่สิบ ฝา แค่นี้ก็มีสิทธิ์ร่วมเป็นพี่วินใจหล่อกับเราได้แล้วค่ะ ซึ่งจะได้รับสิทธิพิเศษมากมาย คุ้มที่หนึ่ง รับสิทธิ์ซื้อเครื่องดื่ม สี่แถมหนึ่ง ตลอดปี คุ้มที่สอง ส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ แลกซื้อพรีเมียมสุดเท่จากกระทิงแดง คุ้มที่สาม ลุ้นร่วมกิจกรรมกับคลื่น เอฟ เอ็ม เก้าสิบ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ เก้าถึงสิบ โมงกับช่วงกระทิงแดงวินใจหล่อหล่อรับโชค
พบกับพวกเราสาวๆกระทิงทีมได้ใหม่ที่วินใกล้บ้านคุณค่ะ พวกเรากระทิงแดงวินใจหล่อเฮ้
ข่าวลูกทุ่งสนับสนุนโดยไทยประกันชีวิตคิดเคียงข้างทุกชีวิต ผลิตภัณฑ์ไบโอไวท์หากคุณมีปัญหาเรื่องฝ้าจุดด่างดำบนใบหน้าสนใจติดต่อ ศูนย์ สอง สี่ ห้า สอง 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 ศูนย์ ศูนย์ ถึง สาม ดื่มเลยละกันกาแฟเนเจอร์กิฟต์ โรงพยาบาลปิยเวชให้บริการดุจญาติมิตรโทร ศูนย์ สอง หก สอง ห้า หก ห้า ห้า ห้า
มาพูดคุยกันจับเจ้าของบทเพลงนะครับเพลงเมื่อสักครู่นี้ชื่อว่าเพลงรำพึงครับฝีไม้ลายมือการประพันธ์เขียนเนื้อร้องทำนองโดยพี่ไก่จันทร์จวงดวงจันทร์นะครับต้องถามตรงนี้ก่อนเลยนะฮะโอ้ยหลายคนบอกว่าคราวนี้เขียนเพลงเองเนี่ยต้องมีแรงบันดาลใจอะไรบางอย่างสำหรับการทำงานในครั้งนี้เพราะว่าอะไรครับ
คือจริงๆตัวเองก็ห่างหายจากการออกเพลงอะนะแต่ว่าจริงๆ
นานมาก
ช่วงใช่นานมากแต่ว่าช่วงช่วงที่แต่งเพลงนี้คือแบบคิดถึงพี่พึ่งไงแต่อยากจะทำอะไรให้มันแบบว่าเกี่ยวกับพี่พึ่งสักอย่างหนึ่งแต่ก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นการแต่งเพลงนี้ขึ้นมาเพียงแต่ว่าลองลองคิดมันเป็นเอ้ยทำไมแบบเออชีวิตเกิดมามันมีค่าราคาเพราะว่าต้องเป็นน้องเขาเออพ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 ี่พอพี่ปั๊บมาก็รำพึงจิตหารคนนี้มันก็มาเรื่อยเลยมันไหลมาเป็นแบบมันเป็นจนมาถึงเพลงของพี่พึ่งอะไรทุกอย่างเนี้ยแบบ
อืม
แล้วก็ค่อยมาเกลาทีหลังอีกทีแต่ใช้เวลาการแต่งอ่ะยี่สิบนาที
อืม ยี่สิบนาที
โอ้ยไวมากเลยนะคะ
อุ้ย ไวมาก
ใช่ใช่ไวแบบไวแบบไม่น่าเชื่อเลยแล้วก็แบบ แบบแล้วก็รีบรีบโทรไปร้องให้แม่ฟังบอกแม่หนูแต่งเพลงให้พี่พึ่งเพลงนึงนะบอกว่าแต่งแล้วก็ร้องไปร้องไห้ไปบอกนี่ลูกดีไปแล้วก็ไปร้องให้แม่ฟังอีกครั้งหนึ่งวันที่ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าพี่พึ่งที่ที่กำแพงบอกแม่ก็กอดแบบดีมากลูกแบบ
คุณแม่ว่าไงคะ ค่ะ
อืม
แต่คือในในความรู้สึกเพลงนี้มันไม่ใช่เพลงบอกว่าเออมันก็ทุกคนจะเอาไปประกวดหรือเอาไปไปไปร้องแต่เป็นเพลงที่เรารู้สึกว่าเรารักและเราที่เราชื่อเพลงรำพึงเนี่ยคือเหมือนเรารำพึงในสิ่งที่รำพึงรำพันในสิ่งที่พี่พึ่งเขาเขาทำให้กับครอบครัวก็เป็นผู้หญิงที่มหัศจรรย์ที่สุดในสิ่งที่เรา
อืม อืม
อืม
เราเติบโตมากับเขาแล้วเราเรารู้สึกอะไรเราคิดถึงเขาแบบไหน
ค่ะ
เราเราศรัทธาเขาจากอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบพลั่งพลูออกมาแบบแล้วต้องบอกว่ามันเป็นความภาคภูมิใจแบบรองลงมาจากเคยภูมิใจแบบซื้อรถให้แม่อะไรอย่างเงี้ยแบบว่าครั้งนี้เป็นความภูมิใจแบบครั้งที่สองที่แบบแต่งเพลงนี้แล้วแบบแต่งให้พี่พึ่งแบบ
อืม อืม
มันเป็นไม่รู้นะแต่เราในความรู้สึกเรามีความรู้สึกว่ามันเพราะแล้วมันมีความรู้สึกว่า
ได้อืม
ทุกอย่างมันมาจากใจเราจริงๆไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นคำแต่งเพื่อให้มันสวยงามอะไรเงี้ย
อืม อ่า
ค่ะ
ได้มีโอกาสได้ไปร้องเพลงนี้ให้พี่พึ่งฟังหรือยัง
ร้องแล้วค่ะ
ตรงไหนยังไงบ้างครับ
ร้องแล้วมาร้องที่หุ่นพี่พึ่งเลย
หน้าหุ่นเลย
ใช่ค่ะแล้วก็
วัน
อืม
วันวันเออวันร้องให้แม่ฟังก่อนที่
งาน
ฮะ
ค่ะ
หุ่นให้แม่กับพี่พึ่งฟังเลยที่หุ่นเลย
อ๋
อ๋อ ก่อนวันงาน
ค่ะ
อ
ใช่ไหมคะแล้วเอาได้เอาเนื้อเพลงเพลงนี้เอาไปให้ใครได้ดูบ้างไหมคะ
ก่อนวันงานแล้ว
นักแต่งเพลงหรือเอ่อครูเพลงท่านไหนอะไรอย่างเงี้ย
เออไปกราวเกลาอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
ไม่ค่ะไม่เลยไม่เลยแต่ว่ามีโอกาสได้ไปร้องให้กับพี่ชินฟังพี่ชินอีกแล้ว
อืม อืมพี่จินโฟร์เอส
อีกแล้วครับท่าน
ใช่ค่ะพี่ชินบอกเฮ้ยเอ้ยเพลง
อ๋อ
อ่า
เพลงเองดีนะเพียงแต่ว่าคำบางคำมันอาจจะเยอะไปหน่อยอะไรเงี้ย
อืม
ค่ะ
แล้วอาจจะแบบว่าต้องตัดมาแต่ก็ผลสุดท้ายก็ไม่ได้ตัดคำไหนออกเลยไม่ได้ตัดคำไหนออกเลยแล้วก็
อืม
ตอนแรกให้อาจารย์ดนตรีที่ที่อยู่วงพี่พึ่งทำแต่ปรากฏว่ามันอุบัติเหตุทำไม่ได้ก็เลยต้องมามาเปลี่ยนเป็นผู้เรียบเรียงใหม่
อืม
ค่ะแต่ว่าทำนองอะไรทุกอย่างยังเป็นของเราอยู่
อ๋อ อืม
แสดงว่าเพลงนี้เนี่ยคือทำเองลงทุนเอง
อืม
ค่ะ
อ
หมดเสืร็จสรรพเรียบร้อยเลย
ม
คือต้องบอกว่าการทำเพลงมันอาจจะฟังดูแล้วเหมือนเหมือนเยอะแต่ว่า ตัวเราเองเนี่ยเราทำเป็นซิงเกิลเพลงเดียวแบบ
ค่ะ
อยากทำมันเป็นเพื่อที่แบบว่าระลึกถึงพี่พึ่งด้วยแต่ว่าเป็นความโชคดีมากตรงที่ว่า
ฮะ
ขอพี่พึ่งไว้ว่าพี่พึ่งจ๋าแบบว่าน้องเนี่ยมันพูดภาษาบาบาสุพรรณบ้านหนูก็เบี้ยน้อยหอยน้อยอะไรอย่างงี้นะก็จะแบบว่า
อืม
กลายเป็นว่าอาจารย์ดนตรีอาจารย์ที่ผู้เรียบเรียงเนี่ย
ค่ะ
พี่เชียร์เนี่ยเขาบอกว่าเฮ้ยมาตาให้ราคาบอกว่าเหมือนเหมือนเหมือนทำฟรีเลยเอาดีกว่าแบบ mix ด้วยอะไรด้วยอ่ะทุกอย่างอะไรเงี้ยคือแบบว่า เขาเรียกอะไรอ่ะรักพี่พึ่งก็เลยอยากทำอยากอยากช่วยน้องแล้วก็กลายเป็นว่าแม้จะเป็นภาพที่ถ่ายรูปออกมาเป็นเป็นที่จะทำเป็น
อยากทำตรงนี้ให้อืม
หน้าปกอะไรทุกอย่างก็เป็นเพื่อนเป็นเพื่อนของพี่อ้อมซึ่งมันแบบว่าทุกคน
สวยมาก
ก็
เมตตา
อ่ะเห็น
อืมก็
เมตตา
ก็
ลงใน
ให้
ศรัทธาในตัวของพี่พึ่ง
เฟซบุ๊ก
ใช่ค่ะก็ช่วยหมดเลยช่วยหมดเลยแบบว่าแทบจะไม่มีค่าใช้จ่ายตรงนี้เลยอะค่ะ
เหมือนกันแล้วทุกคนก็มาช่วยช่วยกัน อืม ครับนะฮะพูดถึง วัตถุมงคลนิดหนึ่งนะครับที่เมื่อช่วงวันที่ สิบสาม มิถุนายนที่ผ่านมาก็เป็นก่
ใช
ค่ะ
ระแสทางสังคมมีแฟนๆเพลงที่แบบไปเช่าบูชากันมา
ค่ะ
เยอะมาก
มีคนถามมาถึงว่าเนี่ยพระขุนแผนเนี่ยที่เป็นพลายพุ่มพวงเนี่ย
พลายแม่พุ่มพวง
ยังมีจำหน่ายหรือว่ามีเช่าบูชายังไงบ้างไหมฮะยัง
มีค่ะมีก็ยังมีอยู่ตามศูนย์รับเช่า จำหน่ายพระทั่วไปแล้วก็
อืม
ตอนนี้ก็ที่วัดทับกระดานก็จะมีพี่สาวแล้วก็พี่สะใภ้ก็ก็มีให้ให้ให้ทุกคนได้
ค่ะ
อ๋อ
เวลาไปไปเยี่ยมเยียนหรือว่าไปเที่ยววัดก็ไปไปเช่าได้ที่นั่นค่ะแต่ว่า
อืม
ทุกอย่างก็เราก็ได้ได้ร่วมบุญแล้วก็ร่วมบริจาคกับวัดด้วยค่ะ
ครับกระแสเป็นยังไงบ้างครับกับการทำวัตถุมงคลในครั้งนี้
ดีค่ะดีค่ะ บางบางคนก็ไม่เข้าใจว่าอะไรคือ พายขุนแผนอะไรอย่างเงี้ยก็คือไม่
เอออะไรเงี้ย
อ่า
เข้าใจแต่พอเราอธิบายทุกคนก็จะเข้าแล้วก็แฟนเพลงพี่พึ่งที่เข้ามาเช่าทุกคนแบบมันก็จะมีหลากหลายแบบว่ามีบางคนที่แบบประทับใจมากแบบเขา
อืม อืม
ค่ะ
เห็นพี่เราเป็นเหมือนนายกเลยแบบหุ้ยแบบว่า
เออ
คือเป็นชาวนาแต่งตัวแบบธรรมดามากมาเช่าแบบว่าตะกรุดทองคำในราคาที่แบบว่า
อืม
พันแปดร้อย บาทเนี่ยเป็นชุดทองคำแบบว่าถามแล้วก็บอกว่าชอบอันเนี้ยเช่าเลยแล้วบอกว่าแล้วแล้วป้าแกก็บอกว่าเนี่ย
อืม
เขาทำนาปีนี้เขาบอกว่าเขาอยากให้พี่พึ่งช่วยเขาอะไรเงี้ยแบบว่า
อืม
เขาจะทำนาได้ผลผลิตดีไหมอะไรเงี้ย
อืม อ๋อค่ะ
คือมันหลากหลายหลากหลายมากมีความรู้สึกอุ้ยนี่ถ้าพี่พึ่งแบบอยู่คงได้เป็นนายก
อืม ค่ะ
เพราะว่าขอตั้งแต่ว่าตั้งแต่หวยรากหญ้าไปจนถึงแบบว่าเกษตรกรรมอะไรเงี้ยทุกอย่าง
ใช่ไหม
อ่า
ทุกคนแต่คือสิ่งที่เราเรารู้แล้วก็สัมผัสได้จริงๆทุกคนรักและศรัทธาในสิ่งเพราะว่าพี่พึ่งเขาช่วยก็ช่วยจริงๆค่ะ
ค่ะ
อืม
พูดถึง
แต่จะว่าจะมากน้อยแค่ไหน
ค่ะพูดถึงเรื่องโชคลาภนะคะนะพลาดไม่ได้เลยทีเดียวทุกทุกวันช่วงวันครบรอบเสียชีวิตของคุณพุ่มพวงนะคะจะมีคนที่ถูกหวย
เออ เออ เออปีนี้เห็นก็มีแบบว่าตรงๆเหมือน
อะไรอย่างเงี้ย ถูกลอตเตอรี่อะไรอย่าง
ใช่
กัน
เงี้ยเออ
มีปีนี้มีคือหวย
เออ
เกี่ยวกับ
อาจจะไม่ได้ออกว่าสามห้าอายุหรือพี่พึ่งอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
ค่ะ
ใช่ไหมว่าคนที่เขาไปไปวัดแบบมีน้องคนหนึ่งที่อยู่ในเพจแบบเขาไปเขย่าคือเราเองเราก็ไม่เคยเขย่าได้นะแต่แบบว่าน้องเขาเนี่ยแบบขอแต่ไม่รู้ว่าขออะไรแต่แบบเขาก็เขย่ามาสามตัวตรงเขาได้มาแล้วเขาไปถูกแบบเป็นเกือบแสนนะเป็น
อ่า
โอ้โห
แบบหุ้ยสามตัวตรงไม่ต้องกลับอะไรเลยนะแล้วก็
ก็แบบ
อืม
แบบว่ามีพี่ที่เขาบอกว่าเอาฝรั่งมาช่วยในงานทุกวันเลยแล้วก็แบบเหนื่อยแล้วก็
ค่ะ
อืม
ท้อใจบางอย่างอะไรเงี้ยก็บอกว่าเพิ่งเอ้ยช่วยพี่หน่อยอะไรเงี้ยคือ
อืม
อืม
บอกว่าถ้าไม่ช่วยนะพี่ก็ไม่มาเอาฝรั่งมาเลี้ยงแล้วมาช่วยแล้วพี่เหนื่อย
อืมอืม
เขาบอกเขาก็ถูกหวยเกือบสองแสนแบบ
โอ้
นี่นะ
แต่ก็
นะเป็นความ
ฮะอ่ะ
นี่ก็มันก็เป็นอันนี้มันก็เป็นโชค
อัศจรรย์นะ
เออ
แบบว่าบางคนแบบว่าร้านค้าที่อยู่ในนั้นบอกเอ้ยถูกหวยก่อนเดี๋ยวไปเช่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ถูกหวย ปรากฏว่าพอวันหวยออกมาเช่ากันเต็มเลยถูกเล็กถูกน้อยถูกกันหมดอะค่ะมันเหมือนพี่พึ่งเขาอยากร่วมทุกคนมาร่วมบุญด้วย
นี่นะฮะอืม อ่ะส่วนเดี๋ยวงวดต่อไปจะถูกหรือเปล่าเดี๋ยวต้องรอลุ้นกันหลังจากรายการของเรานะฮะ
ค่ะ อ่าหลังรายการนี้แหละค่ะ
วันนี้รายการข่าวลูกทุ่งต้องขอขอบคุณนะครับศิลปินรับเชิญของเราและเพลงใหม่ล่าสุดของเธอสำหรับเพลงที่ชื่อว่าเพลงรำพึงจากพี่ไก่จันจวงดวงจันทร์ขอบคุณมากๆครับพี่ไก่คร
ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ขอบคุณค่ะพี่ไก
ับ
ค่ะอุ๊ยขอบคุณค่ะ
่
อ่าละครับหมดเวลากับรายการข่าวลูกทุ่งแล้วนะครับขอบพระคุณสำหรับการติดตามนะครับพรุ่งนี้เราเจอกันเวลาเดิมครับ
ค่ะ
สิบสี่นาฬิกาวันนี้สวัสดีคร
สวัสดีคั่ะ
บ